สวัสดีครับผมพวกผมเช่นเคยนะครับบอย Sukjai Antique นะครับ อันนี้ เอากรุการพูดจะเป็นส่วนมากจะเป็นกรุ พระนางเขาเรียกว่า พระนางกำแพงเม็ดมะลื่นนะครับ สีดำสวยงามสวยๆเป็นหยดน้ำ คล้ายๆหยดน้ำ ไปล้างให้สะอาดนะครับ แล้วไปเลี่ยมทองเป็นรูปหยดน้ำเนี่ย ใส่สร้อยเส้นเล็กๆสวยดีนะครับ มีกันมา 4-5 องค์ สวยดีนะชัดแล้วก็สวย นะครับ เนื้อก็เก่านะฮะเขาเรียกพระนางกำแพงเม็ดมะลื่นนะครับ ก็มีกันมา 4-5 องค์สวยๆนะครับ ลองดูลองพิจารณาดู นะฮะ เพราะว่า ผมลองดูแล้วได้มาก็อันเนี้ยเสียหายจะน้อยเพราะว่าจะเป็นองค์เล็กๆแล้วก็แกร่งมากๆเนื้อจะละเอียดมากๆนะครับ จะมีคราบกุก็ไม่เยอะเท่าไหร่ นะฮะเพราะว่าของเขาเป็นเนื้อสีดำ นะฮะก็จะมีแค่ คราบขาวๆที่เกาะอยู่ นะครับ แต่ก็ปัดออกนะถ้าล้างออกน่าจะได้ แต่ถ้าคนไม่อยากล้างก็ปัดออกก็ได้นะฮะ ลองพิจารณาดูนะครับผมมีกำลัง 4-5 องค์เล็กๆนะครับเป็นหยดน้ำ <coughs> ประมาณสักเซนคูณ2เซนได้ประมาณนี้นะ แต่ก็มันจะเลียวเป็นหยดน้ำลงไปนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ